นี่น้องท่านผู้ชมมือนีเบาเล่ก,กับชิลองมาพ,พักกำนองด่านาะพี่น้องบางทีว่าได้เป็นเนื้อคู่กันนะนะ <laughs> นี่น้องพี่น้องหลังจากกินน้องพ้นพักแล้วก็ชีพผ้าไม้ชห้นังเนาะเสื้อหมูเสื้อหมูเลยพี่น้องนี่เป็นห่อมเนาะห่อม่ะภาษาบ้านน้องอ้เขาทำเนี่ยก็เอื่นห่อมไว้ยังไงฮะมันกนาม<ะ>ามันกา,ามนี่ห่อเนาะกาบสบายดีสบายดีสบายดียดทุกคน มันนี้กับย้ำแรงๆคือเก่านะพี่น้องตากต่อจากอีพีที่แล้วที่น้องอีหนึ่งเขาล่างถวยนะพี่น้องมันนี้น้องสิผ้ามาเห็ดเนาะปดสวนปดพักบ่แทนพักปลูกเองบ่เนาะงแทนปลูกโดนเต็บแลยปะมาโดนกันไ้อืมโอ้อันนี้ข้อถามเนี่ยน้องอันนี้เล็กอีซังเดตัวนี้เนาะลูกบอมลูกบอมบี้ลูกระเบิดปะโอพงน้องก็มาติดใจ ประจ่ <go. G val id> างไอ้โฟอืมมาปลูกพักเนาะ <N an> นี่พี่น้องนี่ก็เป็นลูกระเบิดเนาะพี่น้องที่เป็นฉากระเบิดที่แตกแล้วเนาะก็จะเอามาปลูกพักเนาะที่หนักตามสวนบุตเนาะไปน้องเสียใจได้พุทธพักก่อนบ่เอายกขอถามใน่น้องอันนี้หน้ามี่น้องต่อมาแต่ใสเอามาแต้ใสตแต่ผู้คนบ่ <N an> โอ้ต่อเขาเรื่องไรเรื่อมั่นเนาะ <N an> อืมดีเลยนี่พี่น้องเป็นสวนพักของน้องเนาะมาติดตามชวเหมือนกันว่าเศร้าแล้วหิทยายามแรงๆพี่น้นองพดทพักเนาะ อันนี้น้องอ่ะก็ทำอันนี้พักนี่พักอีสังนี่อเปอีคู่บ่แมนภาษาบ้านน้องคืออีสังอัดิวปลึง้งอัดิวปลึง้งโอ้คักเนาะมันพักกาดเด้อัดิวปลอกบ่แม <c oughs> ่นบ่โอ้ัดิวปลึ้งนาะอดิวปลึ้งมกักโอ้นี่นาท่านผู้ชมเป็นภาษาทางสุภาพคตูวบ้านน้องด้สิว่าตั้อีคู่อัดิวปลึง้ง อะไรโคตลแล้วโบลิยังยังเนะาะอืมไปโคตต่อไปในสิว่าพวกไอ้กวนอะไรคอยน้องนี่เนาะท่านผู้ชมมือใหม่เบาเลยกะสิลองมาพดคพักกับน้องดาเนาะพี่น้อง <c oughs> บางทีว่าได้เป็นเนื้อคู่กันนะ <c oughs> <c oughs> นะนหนึ่งจักส่วนเนาะโคตรสองสองอืคสองคนมันกะสิเลี <c oughs> ้ยไวเนาะแต่โดผู้เดียวนี่ยากปะยากงัน พุดอดิวปลึงเนาะดิวปลึงพักอีกคู่นะผู้ชมนี่สวัวอ้ายเบิดไววไววอืมมินิมาลองคนใ,<ห>ใจบบาวไทยเนาะก <c oughs> ะมนเนะ <c oughs> พุทธภักน้ิ์น้ำสาวกมวนพี่น้องพุทธภักน้ำคนงามมวนเนาะแต่ได้เป็นแซนคือสีดีเนาะนีนะ่น <s> ้องพี่น้องหลังจากพี่น้องพุทธภักแล้วก็ชีพผ้าไหมเช็ดยังเนาะเหีืยงมูเกลือมูเกลือมูนีนะ่นพี่น้องนะี่นี่เป็นห่อเนาะห่อบปะพ่ภาษาบ้านน้อง,อ,งอาจจนะเขาทำนี่คือเอื่นห่อว่าจังไลยมังกรฮะมังกามังกามนีมมห่อมเนาะมูจักโตนะ่ะซองปะ อื but, mm hmm. มีพี like ่เนาะมูมีแต่ต oh ัวจุ้ยๆเนาะลูกมันก็มีอยู่บ่อ๋อลูกจักโตเรียกมาขายบริจังไหนขายเนาะองอนก็เคยขายอยู่บ่ยังวัทังเคยขายเนาะหาก็เลี้ยงเนาะอืมเนี่ยแต่ผู้สำนักทามาเกือมูนั่าจังสรรชนักแล้ว นี่นะท่านผู้ชมมือนี่ยบาลเล่ก็ได้มาติดตามวิถีชีวิตของน้องดาเนาะในยามแรงๆน้องกับพาทุกคนมาเบิง่งหลายสิ่งหลาย,ยาอ,าอย่างบ่ว่าสิเป็นการดพักหนึ่กันเพื่อมู่เนาะพี่น้องตามสนบทสาวสนเปล่ากตูเนาะก็สิได้จบคลิปไว้พี่น้องก็อย่าลืมฝากติดตามบาลเล่คือเก่าเนาะทางซองตุเล่สนบทสปปลาวราเพื่อเป็นกำลังใจในการมีคลิปต,ตอ่อ,อ,อ,อปตไปของบาลเล่นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไปบ๊ายอีพีนี่ไปฝากติดตามเนี่ยบอกไปฝากติดตามบาลเล่เน่ยด้อ ນາທ້າວຜູ້ຊົມນະໄປກັບພີ່ນ້